มีคนซุ่มยิงมาจากทางนู้น ระวังตัว
เป็นยังไงบ้างเสือ
น่าจะโดนเส้นเลือดใหญ่
ต้องรีบไปส่งโรงพยาบาล พี่แหวง โผล่ออกไปก็โดนระเบิดหัวดิพี่
เอาไงดีอะพี่ พวกมันหลบอยู่นานแล้ว
เอ็งสองคนเตรียมกราดยิง
ให้ยิงตอนไหนพี่
ทันทีที่รถระเบิด
พี่เสือลุยไปเลยเถอะ
อย่าโผล่ไปเดี๋ยวโดนยิง
มันจะยิงรถทำไมวะ
โจ้ ดูใต้ท้องรถ
พี่เสือมันยิงถังน้ำมันรถให้ระเบิด
พี่แหวง เลื่อนรถใช้รถบังไปให้พ้นวิถีกระสุน
แล้วเสือล่ะ
พี่พาทีมหนีไปก่อน หาจุดปลอดภัย ส่องหามือปืนแล้วยิงมันซะ
ช่วยกันเลื่อนรถ จะเลื่อนที่เมื่อยทำไมล่ะพี่ถล่มมาเลยดิ ไอ้เด็ก
ถอยก่อนเถอะพี่ ไอเนี้ยมันโดนยิง เฮ้ยหนีก่อน
เงียบ แสดงว่ามันตายหมดแล้ว
อย่าทำแบบนี้อีก
ครับพี่เสือ
พี่เสือครับ ปลอกกระสุน
สไนเปอร์ซุ่มตรงนี้ มีรอยเลือด หยดไปทางนั้น พวกมันหนีไปได้
พี่พอจะรู้ไหมครับว่ามันเป็นใคร
น่าจะคนของพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงอิทธิที่พี่เคยเล่าให้ฟัง
ใช่ พ่อเลี้ยงส่งคนมาชิงไม้คืน
เดี๋ยวผมจะเก็บปลอกกระสุนไว้เป็นหลักฐาน
ดีมากแคน พอถึงเวลาปลอกกระสุนพวกนี้แหละจะมัดตัวมือปืน
อะไรนะ เอาไม้มาไม่ได้ ไอ้เสือกลิ่นสักมาช่วยงั้นเหรอ ไอ้เสือกลิ่นสัก แกมันหาเรื่องใส่ตัว